มาเดินมาตำแหน่งมารับมาอะไรเอ่ยวันนี้
วันนี้ว่าเป็นเราสามคนเป็นพรมแดงค่ะ
แดงแล้วก็
คือเขามาเดินพรมแต่เราเป็นพรมเลย
ว้
ไม่ใช่นะวันนี้ก็มาในฐานะแนะนำตัวหน่อยไหมค่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา DREAMGALS ค่ะ
ว้า สวัสดีค่ะพวกเรา DREAMGALS
มาในฐานะ DREAMGALS นะคะ มาเดินพรมแดงแล้วก็เข้าชิงด้วย
ก็มีเข้าชิงตำแหน่งด้วย
ใช่
ของ
ของ girl group ใช่ของ
ใช่
girl group
ก็คือเนาะ
อ่ะยัง
รางวัลอะไรเข้าชิงรางวัลอะไร
เกิร์ลกรุ๊ป
girl group ค่ะ
ยังมันตื่นเต้นขนาดไหนพอเรารู้สึกว่าเอ้ยเข้าชิงแบบ
อาจจะตกใจ
เป็นไง
แต่ว่าเข้าได้ไงอ่ะ
ตกใจว่าได้ด้วยเหรอ
จริง ก็ดีใจแอบบน สงสัยแต่ก็
ใส่นิดนึง
ดีใจขอบคุณที่ให้โอกาสค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณจริงๆค่ะ
มันแบบว่าเราก็ไปได้ไวเหมือนกันแบบว่าการรวมตัวของวงรู้สึกอย่างนั้นไหม
ใช่ ใช่เหมือนจริงๆแล้ว
ค่ะ
DREAMGALS
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย
ถึงปียังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเลย
แล้วก็มี3เพลง
ค่ะ
เองค่ะ <laughs> ก็ดีใจที่เข้าชิงก็ดีใจมากแล้วใช่
เออ
แต่ว่า story เรามันก็ทำถึงทำเกินทำไกลทำอะไร
ใช่ อ๋อขอบคุณ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
มากๆดีใจทุกคนชอบขอบคุณมากๆค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อย่าง
DREAMGALS ปีนี้เราจะมีเพลงอะไรที่มาทำลายสถิติเราได้ไหม
ฉันว่าเราต้องมีหน่อยแล้ว
ม
เพราะมันีโดนถามหลายรอบแล้วกัน
เราต้องมีเรามีคุยกันบ้างแล้ว
เอาแล้วเราแอบซื่อสัตย์ตรงนี้นะคะยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
อ๋อแต่เราคุยกันแล้วว่าจะมี
เอาแต่เราคุยกันแล้วว่าจะมีแต่เราคุยกันแล้วแต่ว่าถ้าอยากให้มีแบบไหนยังไงลองคอมเมนต์กันมาได้
ค่ะ ได้บอกได้
มีแบบ ตะลอกตีกันในวงไหมจะเอาแบบไหนดีเพลงต่อไปมันจะ
ตีกันตลอดค่ะ
ใช่ค่ะเรื่องทั่วไปก็ตีกัน
ตีกันตลอด
ใครจะอยู่ซ้ายขวาก็ตีค่ะแต่ว่าก็ช่วย
เออ
discuss เพื่อหาทางให้มันดีที่สุดสำหรับ
อ่า
ได้
กดดันไหมอะลงหมายถึงว่าอ่ะเพลงมันก็ปังแต่ก่อนหน้านี้มันก็ปังกระแสดีอะไรเงี้ยการทำเพลงต่อไปมันจะกดดันไหม
กดดันไหม
ไม่เราก็ชิลๆมา
ไม่ค่อยกดดันค่ะ
กูกดดัน
เหมือนได้ทำในสิ่ง
เอาเลยเหรอ เอาต้องตีกันแล้วค่ะ
อันนี้ตีกันแล้ว
เอาตีกันแล้วตีกันแล้ว
ตีกันแล้วอันนี้เริ่มตี
เพราะว่า
กดดัน
กันแล้ว
ด้วยความนั้นหัวหน้า
กดดันนะ
เออหัวหน้าว่าไง
กดดันว่า
ไม่วันนะ
ยังไงยังไงรอบหน้าเราจะทำอะไรกันยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า น้องสาวเขาก็มีเพลงเพิ่งดังไปนะคะกับ Baby T นะคะ
เออ เขาไป T-Pop ด้วยนะ
ต้องใส่ครบใส่อะไรคะของมิลลี่ก็เพ่ลง
ใช
One Punch นะคะต่อยมงต่อยมวยอะไรมาพี่ฟาวไงลูก
เออ
เดี๋ยวจะปล่อยเพลงเร็วๆนี้แล้วนะคะแต่กำลังอยู่ในช่วงกระบวนการกำลังทำเพลงเพื่อให้คนไทยได้ฟังบ้างอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คนไหน ก็ ทีนี้พอทุกคนเริ่มมีเพลงเดี่ยวที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้น character มันจะยิ่งชัดเข้าไปอีกแล้วก็มาหาส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างเราสามคนในฐานะ DREAMGALS
แต่ว่ายังคงความเซ็กซี่
อะไรได้อยู่เราก็ได้อยู่ไหมได้อยู่คะ
คือเป็น taste เราไหมคือเป็น taste เราไหม
ไอ้โยเป็นสาวแล้วเป็นสาวแล้ว
เป็นเทรนเราแล้วก็โตเป็นสาวขึ้นนะคะหลายๆท่านอาจจะบอกว่าโตเป็นหนุ่มแล้วก็อาจจะเป็นสาวบ้าง
เป็น taste เรา
มิลลิโตเป็นหนุ่มค่ะ
คือพอได้ ช่วงไหนเราจะได้ฟังซิงเกิลใหม่จากสาวๆ DREAMGALS
อย่างที่แจ้งไปด้วยความสัตย์จริงว่ายังไม่ได้เริ่มนะคะ
ไม่ได้ทำเลย
ก็อาจจะลองดูยังไงปลายปีอาจจะลองดูค่ะ
อาจจะปลายปีอะนะ
ปลายปีคือเพิ่งเริ่มคิดเนาะ
ใช่
นี่พี่ขออนุญาตอัปเดตคดีนิดนึงได้ไหมเป็นยังไงบ้างตอนนี้คดีของเรา
ค่ะได้ค่ะ อ๋อที่เรื่องแถลงข่าวล่าสุดใช่ไหมคะที่เป็นไปตามแถลงข่าวที่พี่นักข่าวไปเลยค่ะก็
อ่า
เป็นไปตามนั้นเลยค่ะที่จะบอกว่า
มัน สถานการณ์มันดีขึ้นไหมอะหรือว่าแบบหลังจากที่เราแถลงไปอะไรเงี้ยก็คือว่าโอเคไหมสถานการณ์
ก็มีทั้ง เหมือนแอบเหมือนเดิมแต่ว่า <laughs> แอบเหมือนเดิมแต่ว่า ในแฟนคลับเราที่เขารักเราเขาก็แห่กันเข้ามาให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ค่ะน่ารักมากน่ารักมากคนทัก direct มามิลลิไม่ได้เข้าไป ตอบกลับแต่ว่าอ่านนะคะ
แอบเหมือนเดิมคือไงมันแบบมันยังมีอยู่เหรอยังมีอยู่เหรอ
ก็คือมีทั้งด้านลบด้านบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเหมือนเดิมปกติทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะได้รับกระแสบวกเพิ่มขึ้นหน่อยเพราะว่าแฟนคลับเขาก็ทราบแล้วว่าเรากำลังผ่านอะไรอยู่เขาก็เข้ามาให้กำลังใจค่ะ
อ๋อ
ทำขนาดนี้แล้วยังมีกระแสแอบเหมือนเดิมเรามีแอบอยากวีนบ้างไหม
มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเราเอาไปลงที่มวยนะคะ เราเปิดเพลงวันพันไปซ้อมมวยแทน ใช่ค่ะออกกำลังกายค่ะ
อ่ะ อ่ะพูดถึงเรื่องมวยกระแสเราไวรัลเรา มันเกินเบอร์มากการเชียร์มวย
ค่ะ วัน
มันยังไงคะลูก
ก็ต้องขออภัยถ้าสมมติว่าทำให้ใครตกใจกับการ reaction ของเราแต่ว่ามิลลี่เป็นสปอนเซอร์แลมโบเล็กค่ะก็เลยคือเราลงทุนไว้สูงเราเดิมพันไว้เยอะแล้วถ้ามันแพ้เพราะหนูเนี่ย คืออานั้นหน้าแห้งแล้ววันนั้นหน้าแห้งแล้วหนูกำลังพยายามเก็บสถิติอยู่ว่าตอนที่ไปเปิดตัวพี่ตะวันฉาย ชนะน็อก2ยก แล้วก็รอบนี้เป็นสปอนเซอร์ให้กับแลมโบเล็กก็ชนะน็อก2ยกเหมือนกัน
อ่ะ
เราอาจจะเป็นตัวมีโชคนะคะเราหรือจะเรียกทราบว่าตัวเงินตัวทองก็ได้ยังไงก็
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
อ๋อไม่ใช่ ยังไงก็ลองดูหนูอินจริงๆค่ะ
แสดงว่าการเชียร์มวยของเราก็คือไม่ได้ over acting เลยใช่ไหมลูกหรือยังไง
คืออาจจะอยากพายไปด้วยกันเดี๋ยวจะมาวิ่งรอบสนามคุณแม่มันแบบคือมันกดดันถ้าสมมติว่ามันถ้าสมมติว่าแลมโบเล็กแพ้อะ
inner ปะ
หนูอาจจะเริ่มเครียดแล้วว่าชื่อที่แปะอยู่บนกางเกงที่เป็นชื่อเราเนี่ยมันเป็นสิริมงคลแก่เขาหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เลยอิน
ลุมบ้านพาเชียร์มวยแบบนี้เลย
โอ๊ย
เหมือน
อย่าง
เวอร์
ขึ้นมาต่อย
นั้น
กว่านี้อีก
เอง
ใช่หนูเข้าไปต่อยเองใช่ค่ะ
เวอร์กว่านี้อีก
ก็คือเหมือนเราเป็นโปรโมเตอร์มวย อะไรนี้ใช่ไหมลูกหรือยังไง
ใช่ค่ะแบบว่าเริ่มถลำลึกเข้าไปเรื่อยๆว่าแต่ก่อนก็ดูอยู่แล้วอยู่ที่บ้านก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ
ก็คือว่าชื่นชอบกีฬามวยอะไรนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ชอบอยู่แล้วค่ะจริงๆดู ONE Championship ตลอดค่ะก็จะดูทั้งหมดเลยตั้งแต่ MMA Kickboxing มวยไทยดู อะไรนะ grappling อะไรเงี้ยก็ดู
หนูเป็นพยานค่ะเพราะว่าหน่วยชอบต่อยหนูมาก
ไอ้
เฮ้ย
ผมบอกทำอะไรแล้วหน่อย
เราอยากลงสนามเองบ้างไหมหน่วย
เออเราอยากมวยหญิงไหมลูกมวยหญิงไหม
เออเอาไหม
เฮ้ย
ยังไงคะคือต้องอาจจะต้องการกำลังใจเยอะแต่ขอกำลังใจแบบเวอร์ชันมินิเท่านั้นนะคะ
เออ มันต้องเป็นยังไงคะ
เฮ้ย อะไรลงไปหน่อยไม่ลงไปอะไรอย่างนี้หนูก็จะมี แตกอย่างเงี้ยขออนุญาตนะคะไม่พี
อันนี้คือเป็นความฝันเราป้าแบบอยาก
อยากลองชักทีเหมือนกันค่ะในการขึ้นชกแต่แอบ เขาเรียกแอบ เรื่องไปที่ค่ายแล้วเดี๋ยวลองดูว่าจะผ่านหรือไม่อะไร
เออเราบอกผู้ใหญ่ทางค่ายว่ายังไง
ว่าพี่จ๋า ขอด้วยอยากชกสักทีนึงนะความฝันได้แบบว่าเฮ้ยแพ้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเหมือนไม่ได้สู้กับตัวเองบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เรามีชื่ออ่ะให้แบบว่าให้เราคิดว่าเราจะมีชื่อวงการมวยเราจะชื่อว่าอะไร
เท่ๆว่ะ
มีแล้วค่ะมีแล้วค่ะ
อ่ะช้าช้าช้านะลูก
สวัสดีค่ะมิลลีนะคะ ชื่อในวงการมวยคืออำนวยจิตสิทธิ์แลกซื้อขอบคุณค่ะ ได้ทุกสาขาทั่วไทยค่ะ สาขาทั่วไทยค่ะ ทั่วไทยทั่วไทยเลย
อันนี้คือคิดเองเลยป่ะแบบ
คิดเอง
ไม่แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยเคยมีโอกาสได้แบบซ้อมอะไรประมาณนี้ไหม
อ๋อพอดีมิลลี่เปิดยิมมวย ชื่อว่าโรบโดค่ะ เป็นยิมนะคะ ไม่ใช่ค่ายก็มีนักมวยเป็นของตัวเองนะคะสมัครเข้ามาได้ ก็อยู่แถวเดนไนพระรามเก้ายังไงไปซ้อมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อันนี้คือเกิดจากความชอบเราป่ะ
จริงจังเลย
ใช่ค่ะ ลงทุนกับพี่หลุยค่ะพี่หลุยโมโนใช่
แล้วทางค่ายว่าไงบ้างตอนนี้หลังจากที่เราแบบว่าไปขอมาแล้ว
ฮะ
คือยังไม่มีเสียงตอบรับแต่หมายเลขเรียกตอนนี้ก็เลย แอบซ้อมของเราไปก่อนอะไรไม่ได้จะแบบว่าได้ขึ้นชกหรือยังไงใช่ค่ะแต่มีเพลงต่อยมวยไปแล้วเราก็ได้ต่อยไปใน MV ไปแล้วกับเพลงวันค่ะ
เราเคยแอบคิดไหมว่าเราอยากจะแบบคู่ชกเราคนแรกเป็นใคร
อาจจะเป็นสองคนนี้ก่อนหรือยังไง
เฮ้ย
เออ
ท้าดวลกันเลย
ไม่ได้นะคะแค่นี้หนูก็ช้ำละ
ไม่ได้นะคะมันทำจมูกหวานไม่ได้
อัน
อ่ะตัดแล้ว
ก็ตกมาเป็นหนูอะดิ
อาจจะต้องเป็นคนนี้แทนนะคะเป็นแบบว่ามวยจากทางใต้
อ่า
ช่วยด้วย
เป็นมวยโนราค่ะ
อ๋อ
กับเขาป่าโอเคได้
ลีลาเป็นไงลีลาเป็นไงโมโนลาเป็นไงเอ๊ะ เอาไม่ใช่แล้วอย่าง
ใช่ค่ะ
มีรูปการเปิดค่ายมวยอย่างเงี้ยมันมีแบบนักชกในสังกัดอะไรเงี้ยเริ่มจริงจังเลยป่ะ
อ๋อ อย่างที่บอกเป็นยิมมวยค่ะ
อ๋อไม่ใช่เราจะทำที่เป็นค่ายจริงจังเลยไหมล่ะแบบ
คือถ้ามันมีตังค์ตอนนี้ก็
<laughs>
ขอให้มันไม่ขาดทุนก่อนนะคะก็ ยังไงก็มาเรียนกันได้ค่ะแต่ว่าโปรโมทตรงนี้
เอ อ
มิลลีด้วยความเป็นผู้หญิงเราไม่กลัวแบบว่าความแบบโดน
เลยแล้วกัน
ความสวยความแบบว่า
ต่อยแล้วกลัวมาเออความสวยความอะไรหรอ
ก็จริงๆเคยคุยกับแกวชันนี่ค่ะว่าให้เลือกระหว่างต่อเล็บเจลกับเล่นกีฬาเลือกเล่นกีฬาค่ะ ก็แอบกลัวบ้างเล็กน้อยแต่เชื่อว่าที่แม่ให้มาน่าจะอดทนได้ดีค่ะ
ใน
อ่า
ทางมวยเราเป็นไงวงในวงทุกวงในหรือว่าข้างนอกหรือยังไง
จริง มวยทางเรานะคะตั้งการ
เฮ้ยไม่ใช่คนละกัน
มวยเรา
นักมวยและตลกด้วย
อ่าอ่า
ค่อนข้างเป็นสายบู๊ค่ะ
นักร้อง
นี่
เขาจะเรียกว่า ในมวยสากลเรียก peekaboo นะคะก็เป็นแบบว่า
เอ้ย
บุกเข้าไปข้างในมากกว่าเป็น in and out ถ้า in and out อาจ
เออเห็นไหมล่ะ
เออ
จะต้องใช้ขายาวนิดนึงแต่ว่าเราขาสั้นก็เลยต้องบุกวงในใช่
footwork เอาอ่ะ
เปิดรับผู้ท้าดวลเลยไหมใครสนใจ
อาจจะลองดูค่ะขอคนไม่เก่งนะคะน้ำหนักน้อยกว่าหนูแล้วก็อย่าสูงไปเกินกว่ากันค่ะ
<laughs> ขอตัวเท่ากัน
กระสอบทรายลูก
โอเคไหมโอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
Welcome to Star Society.